สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะต้องอยู่กับผม บี พี เอส เช่นเคยอ่ะ สำหรับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Scary Ghost Horror Game นะเกมนี้เป็นเกมที่อ่า เป็นเกม template นะ เกมหนึ่งมาจากเกม Eyes นะหรือเกมผีกระสือที่เรารู้จักกันนะเกมนี้เป็นเกมเถื่อนนะดูสิตัวตลก ดูดูได้ แล้วตัวผมผมเล่นมา คนล็อกสุดานะเนี่ย ตัวตลกคลาวส์นะฮะ แล้วก็ White Ghost White Ghost นี่ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรอะเอ้ย หรือมันอาจจะเป็นตัวเดียวกันกับอ่า เกม So I Demon School Horror Game หรือเปล่า เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวเดียวกันกับไอตัวนั้น ตัวนี้คือ Hell Dog หรือหมานรกนะ แต่คือดูมันมันไม่ใช่หมา มันเหมือนมันเหมือนคนแบบ สัตว์เลื้อยคลานอะ ผมจะมาลองเล่นด่านนี้กันนะฮะ ด่านที่มีชื่อว่า Ghost Hospital นะฮะ เล่นแบบ normal ก็แล้วกันฮะ ถ้าพร้อมกันเราก็ไปเล่นกันเลย คือผมขอบอกอย่างหนึ่งนะว่าถ้าผมถ้าคุณเล่นอ่ะ บางไอไอบางจุดอ่ะมันจะมืดมากนะครับ มืดแบบแทบมองไม่เห็นเลยเว้ย คือให้เรานี่แบบมาเก็บไอ้กล่องอะไรสักอย่างอ่ะมันเขาเรียกว่าเสบียงแล้วนะเสบียง ผมไม่รู้ว่าไอ้กล่องมันคืออะไร ผมต้องเก็บอ่ะแต่มันจะเป็นเหมือนกันคนให้เราทำการเก็บนะ ไหนวะเก็บได้เลยเนี่ยเห็นปะหม้อห้องนี้ไม่โคตรสว่างเลยเวน ห้องอื่นไม่สว่างปกติมันจะเกิดอยู่ตรงนู้นอะ เกมนี้ไม่ใช่เกมนี้ไม่มีอา เสียง ดังเกิน วิเนี่ยอันนึง ถ้าใครตาดีก็แบบ เห็นไหมบางห้องมันจะมืดอะเห็นปะมีไฟแบบสว่างนิดนึงอะแต่ตรงนี้ไม่ค่อยสว่าง โดนว่าไอ้ตัวตลกนั่นมันไปอยู่ตรงนู้นเกมนี้ไม่มีอายนะก็เสียใจด้วย คือเราจะไม่รู้ตำแหน่งว่ามันอยู่ไหนตรงนี้มีอะไรปะไม่มี บางจุดที่มันมืดๆมากอาจจะ ไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีอะเนี่ยตรงเนี้ยมันมีอยู่ ก็เก็บไปนะ เดี๋ยว ขวางทาง ไปขวางทาง โอเคแล้วก็มาหาตรงเนี้ยตรงเนี้ยผมจำได้เลยมันจะมุดเข้าหน้าต่างเคยแหละผมเนี่ย คุณน่าจะเคยเห็นผมผมเล่นเกมเกมนี้นะเกมที่มีชื่อว่าเอ่อ Ice the Ice Storm อะไรสักอย่างอุ้ยโอ้โหมาตั้งนานเลยเหรอวะ ไปไอตัวตลกโง่มันไปแล้วอะ จริงมันสามารถเห็นขาได้ เห็นขาดูนิดหน่อยมันก็อาจจะไปแล้วไหนปะ โอ้โหมันเห็นนะ ถ้ามันหันมาหาเรามันอาจจะมีโอกาสเห็นนะแต่ถ้ามันอยู่ใกล้ๆนิดนึงก็ ก็ไม่เห็นหรอก มันเข้ามาไม่ได้ ไอ้สัส เข้ามาไม่ได้ว้าย เข้ามาไม่ได้ว้ายเข้ามาไม่ได้ เข้ามาไม่ได้ มาหาของก่อนนะผมจะมาเก็บเสบียงครบยี่สิบอัน ดูสิไอตัวตลกเมื่อกี้ เออเออแกเข้ามาทำอะไรที่นี่แกต้องเก็บ กล่องอันนั้นเหรอ ใช่ใช่ใช่แกมาเก็บทำเชี่ยอะไรเหรอ ก็ไม่รู้สิแล้วก็จะมาเก็บเพื่ออะไรเขาบอกว่ามันเก็บแล้วมันจะมีเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เอาแบบคงอันนั้นได้อะเพราะว่านี่คือ อะไรวะ นี่คือกระทรวงศึกษาที่ ที่มีที่มีเอ่อผีเฮี้ยนอยู่โอ้จริงเหรอนี่หรือข้าเป็นผีเฮี้ยนได้ไงเนี่ยทำข้านี่แบบ ลอยตัวได้เออไม่ใช่ละ โอเคตรงเนี้ย มันจะโคตรกว้างเลยเนาะ กว้างมันก็แบบไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนก่อนเออ กว้างแบบเราเลือกทางไม่ออกแล้วว่าจะเป็นอุ้ยมันมามันมามันมา เกมนี้มันก็มีบั๊กด้วยนะผีมัน เชี่ยเกือบตาย แบบว่าเห็นขาเห็นตัวได้อะเนี่ยเห็นปะมันเห็นได้ เห็นนิดเดียวมันก็น่าจะเป็นจุดๆที่แบบว่าเราว่ามันเห็นอะไรเงี้ย ขึ้นคำว่ารันด้านบนเนี่ยมันจะไม่ใช่สีแดงแล้วนะจะเป็นสีขาว โอเคไงเจอแล้วกล่องนึงเก็บมา เก็บมาได้ห้าอันเองอ่ะเออ น้อยจัง โคตรน้อยเลยอ่ะ ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปหัดห้องถัดไปแน่นอนอ่ะ ดูเหมือนว่าไอ้ห้องพวกนี้มันจะเป็นห้องน้ำอุ้ย โอ้ยทะลุทะลุรั้วได้แล้วนี่ ห้องน้ำนี่เหมือนจะเข้าไปไม่ได้นะมันจะมี Skibidi Toilet โผล่มาหรือเปล่าก็ไม่รู้อุ้ย ถ่วงเวลานะ เกมนี้ไม่มีอายอ่ะ ถ้าเล่นโหมด hard หรือโหมดยากอาจจะเล่นยากเนาะเออไม่ ตกอาทีวีเกมนี้มันปรับแสงนะมันมันปรับแสงมันไม่มีปรับแสงมัน รู้สึกโคตรสว่างน้อย รอให้ผีมันไปก่อนนะวันนี้แบบว่าเปิดไปเปิดมามันก็เสียเวลานะ รอสักสิบนาทีทุยไม่ใช่ละ ดูเหมือนว่ามันจะไปแล้วนะเรามาห้องนี้กันนะห้องนี้จะเป็นโถงห้องใหญ่นะเหมือนแบบว่าเป็นพิธีศาสนาสักอย่างเอ้ยไม่ใช่ละ ในห้องนี้มีอะไรไหมไม่มีสักอย่างแล้วนี่จะเป็นเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาดูตรงเก้าอี้อุ้ยนั่นไงเจอละ ตรงเก้าอี้มันก็จะมีกล่องวางอยู่ เก็บมาดิรอเลย เก็บได้เจ็ดอันโอ้โห ไม่ไม่ไปตรงนู้น เรากลับไปที่เดิมนะ ดูซิอยู่ไหมเนี่ย เรามาดูตรงนี้อุ้ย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 ดูดิมันโกงมากนะมันปีนขึ้นรั้วได้รู้ป่ะดูดีดีดิ เนี่ยเห็นไหมโคตรโกงเลยมันปีนขึ้นรั้วได้ อ่ามันไปละแล้วก็ไปดิ ขออย่าให้กลับมาก็แล้วกัน ไอทางเนี้ยไอประตูเนี้ย ไปตรงเนี้ยมันผีมันเข้ามาได้นะไม่เชื่อลองดู โอ้ยผีเข้าได้อุ้ยชิบหายละมันมาไง อุ้ยเชี่ยมันมา
ทำไมมันเดินช้าจังวะ
มันเร็วอยู่เนี่ยเห็นปะมันกล่องอะไรเนี่ยไอ้นี่ มันคือกล่องอะไรวะ
มันเหมือนตู้อ่ะ
เออเอ้ยใช่มันเป็นตู้วะ
มันเหมือนตู้ตู้ที่อยู่อะไรวะเป็นห้องห้องนึงอ่ะ เหมือนห้องอ่ะ
อ๋อตู้แบบเข้าไปได้ใช่ไหมตัวนี้มันจะเป็นประตู
ใช่แต่แต่น่าจะเป็นกล่อง
เนี่ย นี่ดูมันเก็บได้ไหม โอ้เดี๋ยวดูดิเดี๋ยววะ โอเคเราก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วดูผีดิเฮ้ยนี่ไงไอ้กล่องเนี้ย เพราะว่ามันเป็นตู้ แล้วคือก็อยากรู้เลยว่ามันคืออะไรแต่กูไอเกมเนี่ยมันเป็นภาษาตุรกีอะตุรกีหมดเลยเว้ย บอกว่าตุรกีนะไม่ใช่ตุรกี
ตุรกีถ้ากูเรียกอ่ะเนี่ย
เนี่ย ประตู warp กู warp ไปกู warp อยู่ชั้นกลาง แล้วเหรอ ทีนี้เหมือนผีจะอยู่ชั้นบน
โล กูกูก็มีเพื่อนเพื่อนยูทูบเบอร์นะ
ชื่ออะไร ชื่อช่องชื่ออะไร
เนี่ยคนเนี้ยคนประเทศอะไรวะท่าน
เอฟ บี Pin วาย ที เอ้ยมีชื่อคำว่า วาย ที ด้วย อุ้ยอุ้ยไม่ใช่แล้ววะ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งละไอ้เหี้ย โอ้มาทั้งด้านบนเลย แล้วมันได้ทำไมมีลำมันมีแสงสีเหลืองด้วยเนี่ย
เหมือนภาษากัมมันตภาพรังสีอ่ะ
สามารถภาพลัง
เก้ากี
โอเคแล้วก็ทำการเก็บกล่อง
เก้ากีไม่มีหรอก
ดูเหมือนว่า ห้องนี้จะเคลียร์นะฮะ ไม่ชัวไม่รู้ว่าอันนี้คือกระทรวงหรือโรงเรียนกันแน่วะ มันบอกว่าที่เนี่ยมันเป็นกระทรวงอะไรสักอย่าง
ลองไปอ่านในห้อง
ตรงนี้มันลมแล้วก็แบบเสียงดังเลยใช่ โอ้เราทำการได้เก็บสามเอ้ยอุ้ยเก็บได้สิบสามถูกไหม อะไรเนี่ยทีวีโคตร ทีวีแมนเหรอเนี่ย ทีวีแมน toilet ดูเหมือนว่าผีจะอยู่ชั้นบน เฮ้ยไม่อยู่นี่หว่า สงสัยหูหูฝาดไปนี่ ไม่ หูแว่วหรืออะไรสักอย่าง ไม่ละ อุ้ยเราเก็บได้สิบแปดถุงแล้วนะ เปิดดูเจออะไร อุ้ยมันอยู่นู่นไปไหนวะ เชี่ยเชี่ยมันมาใกล้กูดีละ อุ้ยอุ้ยไปดิเฮ้ยมันติดบั๊กเลยนะเกมมันบั๊กบ่อยชิบหายเลย โอ้โห แล้วจะพาผีมาตกล่วงตายอุ้ยอุ้ยผีมันลอยได้ เชี่ยผีมันผีโกงจังวะปีนรั้วได้เนี่ยเฮ้ย ไม่ใช่กระสืออะ โอเคเราเข้ามาในห้องแล้วดูเหมือนว่าข้างในห้องนี้ไม่มีอะไรสักอย่าง ถ้าไปกูหมดอารมณ์ไป มันอยู่ตรงไหนวะ ดูไหมว่ามันจะลงมาชั้นล่างแล้วงั้นก็หาตัวมา ดูดิ เวลาเท่าไหร่เนี่ย ห้า ตรงนี้เหมือนมีอยู่นะ เก็บมาอันนึงละ ตรงนี้เหมือนจะไม่มีแล้วนะแล้วก็ไปด้านหน้า อย่าเพิ่งขึ้นมา มาเดี๋ยวตีตายแน่กัดหำขาดแน่ มันมาอีกไอเวนดีนะที่ไม่เข้าห้อง ผีมันสามารถเข้าห้องได้ เอ้ยนี่ไงครบหมดแล้ว โอเคแล้วก็แบบหาทางออกนะ
โด
มันจะ
ลืมบอกนะ War Thunder Mobile เปิดแล้วนะโด
ฮะ
เออ นี่ไง
War Thunder Mobile เหรอ
นี่ไง เนี่ย เวอร์ชันแรกที่เปิด
โอเคทีนี้เราก็ผ่าน <coughs> เนี่ยมันเป็นภาษานี่เว้ย โอลามัสโอโอลามัสโอลามัสบูเยอร์อิชิน อิซินโซยเลนิน
เฮอร์ซี่อะไรสักอย่าง
นึกเป็นภาษาตุรกีอะไรเนี่ย
คิมอย่างอะไรเหี้ยอะไรไม่รู้กูไม่รู้
โอเคทีนี้แล้วก็เล่น ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วผมถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะ แค่นี้แหละ